เดินมาก็นานแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ลูกค้าสักคนเดียวเลย อยากจะหาที่นั่งพักสักหน่อยนึงอ่ะ
นั่นน่ะสิข้าเหนื่อยแล้วก็หิวเหมือนกันนะเรากินข้าวกันเถอะ
อ๋อดี
ดีไหม
เฮ้ยฮะ
ฮะ
ดูนั่นสิ มีคนนั่งใต้ต้นไม้นั่นด้วย
อ่ะ
อาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้
เฮ้ยเขาต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยมีแสงด้วยเห็นเปล่า
ใช่แล้ว
นั่นไงเห็นไหมล่ะดูชัดสิ เอ๊
เออท่าน เรามาจากเมืองอุกาลาเราเหนื่อยมาก
ใช่
ขอเราพักด้วยนะ
ได้สิพวกท่าน
อ๋อ ได้โปรดรับข้าวผสมน้ำผึ้งของเราด้วยเถิด
เออท่านโปรดบอกพวกเราว่าท่านนับถือลัทธิใดเหรอ
ไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่อาจเรียกได้ว่าผู้สร้าง
หืม
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยหรือกรรมและผลแห่งกรรม อวิชชาเป็นรากเหง้าแห่งอกุศลทั้งมวล
อืม
และเป็นมูลเหตุให้เกิดการเกิดความทุกข์และความตาย
อืม
เมื่ออวิชชาถูกทำลายและแทนที่ด้วยวิชชา ผู้นั้นจะบรรลุนิพพาน เราไม่มีอาจารย์ และไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนเราได้
โอ้
พระองค์ผู้เจริญได้โปรดรับเราสองคนเป็นสาวกผู้ถึงซึ่งพระพุทธและพระธรรมเป็นที่พึ่งด้วยเถิด
ก่อนที่เราจะไปเราขอสิ่งมีค่าเพื่อนำไปบูชาด้วยเถิด ขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงเจริญเราจะนำปอยพระเกศาของท่านกลับไปยังเมืองอุกาลาและบูชาไว้ในสถูป